ช่วงเด็กวัด ร้านรัฐรังสีจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิด ราคา ถูก
ครับผมกลับมาแล้วครับกับช่วงเด็กวัด วันนี้เด็กวัดวัดนางนองครับ เนื่องจากเกิดเหตุภัยพิบัติอุทกภัยทั่วประเทศของเรานะครับ เราก็เลยจะย้อนไปดูว่า ในอดีตของเราเนี่ย เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือเปล่า จากหลักฐานทางโบราณคดีครับ เดี๋ยวคุณไปจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า มันเคยมีหลักฐานแบบนี้อยู่ครับ แล้วเขาแก้วิธีด้วยโอ้โห น่าอัศจรรย์ทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปเล่าเรื่องนี้กันครับ ครับผมที่เราจะเล่าให้ฟังกันก็เป็นเรื่องอะไรครับเนี่ยคุณไป
ก็ไล่มาตั้งแต่สุโขทัยเลยนะครับรับรู้ร่วมกันทั้งหมดว่าเป็นต้นกำเนิดของสยามประเทศครับ
อืม อืมครับผม
ที่สุโขทัยเนี่ยครับคุณโอ๊ตท่านผู้ชม เราจะไม่ค่อยได้ยินข่าวน้ำท่วมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ที่เกิดเหตุอุทกภัยตอนเนี้ยก็ไม่มีข่าวของสุโขทัยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เรียกได้ว่า คนสุโขทัยหรือชาวสุโขทัยในอดีตเนี่ย
ครับ
มีวิธีแก้ปัญหาที่ แยบคายมากครับคุณโอ๊ต
ยังไงครับ
คือเราได้ยินใช่ไหมครับว่าน้ำเนี่ยจะมาเป็นก้อนๆครับ
อืมเหมือนแบบว่าน้ำเป็นกระแสน้ำแล้วก็ไหลมาปุ๊บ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 แล้วก็ท่วมทีอืมผ่านจังหวัด
ก็ผ่าน ไปหลายๆจังหวัดใช่ไหมครับ พอน้ำมาถึงสุโขทัยเนี่ยก็จะถูกกักเก็บไว้ด้วยบ่อน้ำหรือกระพังครับ
อืม
กระพังเนี่ยแปลว่าบ่อน้ำคุณโอ๊ต เมื่อถ้าเกิดท่านผู้ชมหรือคุณโอ๊ตนะครับมีโอกาสได้ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นบ่อน้ำทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่กระจายอยู่เต็มเมืองเก่าเลยครับ
คือเรียกว่ามีหลุมทั่วจังหวัดสุโขทัยเลยทีเดียว
ใช่ ครับ แล้วที่เห็นเนี่ยก็คือแห้งแล้วใช่ไหมถ้าไปตอนหน้าแล้งหรือหน้าร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะดูตื้นนะครับแต่ต้องคิดถึงระยะเวลากว่า700-800 ปีเนี่ย หลุมพวกนั้นก็ได้รับการทับถมของคุณโอ๊ตก็ทำให้ตื้นขึ้นแต่ในอดีตน่าจะลึกกว่านี้ครับ
อืม อ๋อ
แล้วพอน้ำมาเป็นก้อนใช่ไหมครับมาถึงปุ๊บสุโขทัย น้ำก็จะกระจายเข้าไปอยู่ในตะพังหรือบ่อน้ำพวกนี้ครับ นึกออกไหมครับ
ก็คือเรียกว่าพอน้ำไหลมาพอเจอแหล่ง
เป็นหลุมเป็น
ที่มันสามารถเก็บได้ก็น้ำก็ไหลลงมาในนี้
เอาไว้ใช่
เวลามันจะไหลต่อไปมันก็ไหลได้
น้อยครับก็คือ
น้อย
ข้อดีก็คือว่าน้ำไม่ท่วมเมืองครับ
อ๋อ เออเออเออ
ข้อดีที่สองก็คือมีน้ำไว้ใช้คือหลังจากฤดูน้ำหลากเนี่ยก็จะเป็นหน้าหนาวก็คืออากาศจะแรงครับก็จะมีน้ำไว้ใช้ข้อดีที่สามก็คือสามารถจะสัตว์จับสัตว์น้ำเนี่ยที่อยู่ในบ่อน้ำพวกนี้ได้ด้วยครับเพราะว่าพวกปลาหมอปลาช่อนปลาดุกมันก็จะจำศีลนะครับเวลาไม่มีน้ำอยู่ในโคลนลึกๆครับพอน้ำมามันก็จะขึ้นมาครับก็มีพวกสัตว์น้ำให้ได้จับมาเป็นอาหารครับ
ครับ อืม อืม อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีอย่างวิธีหนึ่งครับหลังจากสุโขทัยเนี่ยเราก็จะไปอยุธยาใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วสุโขทัยไม่ได้ร้างนะคุณโอ๊ตยังมีผู้คนอาศัยอยู่แต่ว่าเบาบางลงครับ
ก็เป็นอยุธยา อ่า อ๋อเนื่องด้วยเรียกว่าเปลี่ยนหัวเมือง
ศูนย์อำนาจครับก็มาเป็นอยุธยา
อืม
อยุธยาเนี่ยก็มีการรับมือกับน้ำท่วมอีกรูปแบบหนึ่งครับคุณโอ๊ต เพราะว่าเกาะเมืองเราไปดูแผนที่ครับจะเห็นว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเกาะซึ่งมีแม่น้ำล้อมรอบ ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
เรียกได้ว่าเราจะ ใช้ตรงเนี้ยชาวอยุธยาจะใช้ตรงเนี้ยเป็นข้อได้เปรียบทางสมรภูมิรบครับคุณโอ๊ต
ยังไงครับมันจะข้อได้เปรียบยังไงครับไอการที่น้ำท่วมมันจะเป็นข้อได้เปรียบได้ยังไง
เป็นข้อได้เปรียบครับเพราะว่า ในพงศาวดารต่างๆเนี่ยเวลาพม่าหรืออริราชศัตรูนะครับยกทัพมาประชิดที่เกาะเมืองอยุธยานะครับ
อืม ครับผม
พอถ้าเกิดชาวอยุธยาสามารถเก็บสะสมเสบียงอาหารเนี่ย
ครับ
จนถึงฤดูน้ำหลากได้เมื่อไหร่
ครับ
ก็เป็นเอาว่าเรียบร้อยครับข้าศึกก็ต้องกลับบ้านครับเพราะว่าน้ำจะท่วมเยอะมากครับ
ก็คือทำอะไรกันไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่า ตอนที่เราเสียกรุงเนี่ยพม่าเนี่ยเรียนรู้จากข้อได้เปรียบนี้ของอยุธยาแล้วคุณโอ๊ต เขาก็เลยเตรียมการมาเพาะปลูกมาต่อแพ เพื่อที่จะอยู่ให้ พ้นจากฤดูน้ำหลากให้ได้ครับ
อืมเขาเรียนรู้จากที่เกิด
ปัญหาในอดีตใช่ครับก็คือในที่สุดก็สามารถเข้าตีเมืองอยุธยาของเราได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดการน้ำรูปแบบหนึ่งครับที่ทำให้ได้เปรียบทางสมรภูมิรบครับและนอกจากนั้นเนี่ยอยุธยาเราจะเห็นข่าวน้ำท่วมอยุธยาทุกปีอะครับจนถึงปัจจุบัน
อืม ใช่ใช่
บ้านไม้ของอยุธยาเนี่ยหรือที่เรียกว่าเรือนทรงไทยโบราณเนี่ยเขาก็จะยกใต้ถุนสูงครับ
ครับ อืม
เวลาน้ำท่วมเขาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาอยู่กันชั้นบนอยู่แล้ว
อืม
เขาก็ใช้ มีการปรับปรุงรูปแบบในส่วนตรงนี้ครับ
เอะแต่ทำไม อยุธยาน้ำท่วมขนาดนี้แต่ยังเป็นเมืองแห่ง เกษตรกรรมเพราะว่ามีการปลูกนา
ใช่ ปลูกข้าวใช่ครับ
ทำ ไร่นาเยอะเออแปลกกันทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในผลดีของน้ำที่ท่วมครับคุณโอ๊ตเขาก็จะพัดพาแร่ธาตุจากภูเขาครับ
อืม ครับ
มาพอท่วมปุ๊บแร่ธาตุนั้นมันก็ตกลงไปที่พื้นดินครับพื้นนาก็ทำให้มีแร่ธาตุในการเพาะปลูกในการทำนาได้ครับ
อืม อ๋อก็เลยดีอย่างนี้นี่เองแต่ว่า
ดีอย่างนี้นี่เอง
ผมว่า จากที่ข่าวที่เราได้รับฟังกันเนี่ย ผมว่าโบราณสถานโบราณวัตถุที่ อยุธยาเนี่ย ผมว่าเขาก็ต้องมีการรับมือกันมากพอสมควรนะจากข่าวแล้วก็มีการทำกำแพงกั้นน้ำเพราะว่า
ครับ อืม
ดังนั้น โบราณเหล่านี้ ก็จะหายไปกับกระแสน้ำไปด้วย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วที่เราพูดเรื่องแบบนี้นะครับ พวกเราเห็นอกเห็นใจมาก แล้วก็ อยากจะ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ก็สามารถปรับตัวกันไปตาม ยุคสมัย
ใช่ครับ
เราจะเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติแบบนี้ได้ยังไงที่เรา คาดไม่ถึงอ่ะภัยธรรมชาติผมว่ามันเป็นภัยที่
ครับ คาดไม่ถึงนะ
รุนแรงที่สุดแล้วอ่ะคือเราก็ไม่สามารถรับได้แล้วผมก็เห็นอกเห็นใจกับพี่น้อง
ครับ
ที่ไม่ว่าจะเป็นอีสาน
ครับ
ภาคใต้ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ เราส่งแรงใจไปอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยเหตุการณ์แบบนี้ที่การทำนายอย่างเช่นอยุธยาฮะพม่าเขาทำนาย เหมือนกับ อียิปต์อะครับ
ครับ เรื่องของน้ำท่วมเนี่ย อียิปต์ในตอนหน้าเราจะไปตะลุยอียิปต์กันครับเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วม
ครับผม เด็กวัดเทปหน้าครับ เจอกันแน่นอน
เจอกันครับ